คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพระเอกนะคะจาก scd autoseats เรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือพี่สุชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่สุชาติค่ะอ้อมต้องบอกว่า
ครับผม
congratulation ด้วยนะคะกับ
ครับ
เอสซี
ครับ
ดี ที่เดินทางมาถึง
ครับ
สิบเอ็ด ปีแล้ว
ใช่ใช่เหมือนเหมือนจะยาวนานนะ
ค่ะ
แต่จริงๆเหมือนผ่านมาเมื่อวานเอง
ค่ะ อ่า
ครับ
นะคะ
ครับสิบเอ็ด ปีการการเดินทางของเรามาเนี่ยสิ่งแรกที่ผมอยากจะบอก ผมอยากจะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนของเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ของผมก็จะมีการพัฒนาปรับปรุงชิ้นงานใหม่ๆขึ้นมาอีกค่อนข้างหลากหลายรายการ เพื่อให้ตอบโจทย์กับลูกค้าในกลุ่มปัจจุบันที่ตั้งคำถามให้เราขึ้นมา
ค่ะ
มันเกิดการพัฒนางานขึ้นมาค่อนข้างหลายตัวไฮไลท์สำคัญคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
วีลแชร์ครับผมเนี่ยที่มาโชว์เนี่ยมันบ่งบอกตัวตนและผู้ผลิตจริงๆไม่ใช่งานซื้อมาขายไป
ค่ะ ค่ะ
เราเข้าใจเราดูแลเราใส่ใจกับผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างในกรณีลูกค้าผ่าตัดมา
อืม อือหือ
การไหลเวียนของเลือดไม่ดี
ค่ะ
นั่งชันเข่าไม่ได้เรามีตัวรองน่องผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นรองน่องไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าแมนนวล
อ่าฮะ ค่ะ อือหือ
คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับการติดตั้งวีลแชร์หรือคุณซื้อวีลแชร์เข้าไปหนึ่งตัวใช้เวลาอยู่ในรถกี่ชั่วโมง
โอ้โห
ผมว่าเต็มที่ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นผมอ่อกแบบชิ้นงานยังไงไม่ให้อยู่บนรถ
ใช ค่ะ
มันสามารถใช้กับที่บ้านได้
อา
ใช่ไหมครับ เบาะรถเข็นทั่วไปมันจะเป็นผ้าใบบางๆ
ค่ะ อะฮะ
แล้วผู้ป่วยที่มีแผลกดทับนั่งไปโอ้โห
ก็อืม
ไม่ได้
ใช
ไม่ได้ที่เนี้ยในในส่วนเบาะที่เรามาเป็นเบาะหนังค่อนข้างนุ่มนุ่มมากเป็นหนังพิเศษสำหรับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผู้สูงอายุเลย
ค่ะ อือฮึ
การดูแลการใส่ใจการออกแบบตัดเย็บแม้กระทั่งรอยแผลกดทับ
ค่ะ
ผ่าตัดตรงไหนให้แจ้งผมมานะ
อะฮะ
เราจะมีการดีไซน์ให้มันเหมาะกับจุดๆนั้นของลูกค้า
อา
รถเข็นเวลาเข็นฉันต้องถือร่มตลอดเหรออ๋อไม่ครับเรามีสำหรับใส่ร่มเวลาเข็นเลย
อืม อืม
สายน้ำเกลือสายให้อาหารเนี่ยมันไม่มีที่ใส่อะทำไงเราออกแบบให้ครับทุกอย่างครบเลยในรถไม่มีถังใส่ออกซิเจน
อือฮึ อ๋อจบเลย ค่ะ
รถคุณพี่รุ่นอะไรแนะนำถังออกซิเจนเอามาผมติดตั้งให้
อาค่ะ
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะมันก็จะเป็นคำถามลูกค้าว่าเฮ้ยคุณสุชาติที่บ้านผมไม่มีรถตู้
ค่ะ อะฮะ
ผมอยากได้วีลแชร์หนึ่งคัน
ค่ะ
อ้อมใช้คันไหนอยู่ตอนนี้
Mazda ค่ะ
อ่าใช้มาสด้าอยู่ถ้าอยากได้วีลแชร์กลายเป็นว่าอ้อมต้องไปซื้อรถตู้หนึ่งคัน
อาใช
ใช้เงินมูลค่าสองล้านกว่าแล้วซื้อวีลแชร์อีกเบ็ดเสร็จเราต้องลงทุนคันนั้นประมาณสักสามล้านอันนี้เบื้องต้นนะครับ
่ ค่ะ
ซึ่งด้วยด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งบางบ้านอาจจะมีกำลังแต่ที่จอดไม่มีอาจจะไม่สะดวกเพราะมันคันใหญ่คันยาว
อือฮึ อาใช่ ค่ะ
ตอนนี้เรามีตอบโจทย์ตรงนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับวีลแชร์ผู้สูงอายุสำหรับติดตั้งในรถเก๋ง
อือฮึ อะฮะ
อันนี้ภูมิใจนำนำเสนอมาก
ค่ะ
จริงๆเราเราขายไปสักพักใหญ่แล้วนะแต่เรายังไม่โปรโมทออกมา
อะฮะ
ลูกค้าที่จะได้เป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่เคยซื้อของกับเราวีลแชร์ตัวกลุ่มแรกไป
ค่ะ
เราให้สิทธิ์ลูกค้ากลุ่มนั้นไปก่อนหลังจากนั้นพอเราส่งลูกค้าไปก็คือตอบโจทย์มาก จากข้อที่เคยลูกค้าติติงเฮ้ยอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีมันจะมาประยุกต์อยู่ในตัวนี้ครับผม
อย่าง Honda Freed ที่อ้อมได้ไปชมมาเมื่อสักครู่อะค่ะอ้อมตกใจมากเลย
ครับ อืมอืม
เพราะว่าไม่คิดว่าจะสามารถใส่เก้าอี้ที่เป็นแบบวีลแชร์ได้
เหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกใส่ Honda Freed ครับเราไม่ได้ใส่ประตูสไลด์นะเราใส่บานหน้า
ค่ะ ค่ะ
Honda Freed เป็นรุ่นหนึ่งที่ติดตั้งยากพอสมควรเพราะน้ำปัดคอนโซลมันยื่นออกมาเยอะมาก
อือฮึ อาใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งจะบ่งบอกว่าน้ำปัดยื่นขนาดนี้เรายังติดตั้งได้อ่าเพราะฉะนั้นรถแบรนด์ต่างๆรุ่นต่างๆเราติดตั้งได้แน่นอนอ่าในมาตรฐานการติดตั้งการดูแลของเราต่างๆอันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
อือฮึ อ๋อ ค่ะ
ในส่วนที่เราเห็นตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวีลแชร์ต่างๆหรือแม้กระทั่งเบาะต่างๆนะครับเรามีการจดสิทธิบัตรคุ้มครองเรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมเรียนครับต่อให้เราทำดีแค่ไหนออกแบบดีแค่ไหนคู่แข่งทางการค้าอาจจะเกิดขึ้นได้
อา ค่ะ
วิธีเดียวที่จะคุ้มครองสิทธิ์เราได้ก็คือต้องจดสิทธิบัตร
อะฮะ
ผมอยากให้ตลาดมีการพัฒนาสินค้าใหม่ๆมาให้ลูกค้าไม่ใช่แบบสินค้าลอกเลียนแบบเพราะฉะนั้นน่ะบ้านเราจะไม่เจริญต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าแข่งขันที่คุณภาพแข่งขันไอเดียแข่งขันฝีมือ
<chuckles> ค่ะ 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 ก็เรียกได้ว่า เอส ซี ดี นะคะ ได้ผลิตหลากหลายอย่างนะคะ
ครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของการเดินทางต่างๆค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้พี่สุชาตินะคะฝากนิดนึงว่ามีช่องทางติดต่อทางไหนได้บ้าง หรือว่าหน้าร้านค้ารวมไปถึงโรงงานค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
และในช่องทางการติดต่อตอนนี้เรามีสองสาขาสาขาที่หนึ่งคือบางขุนเทียนซอยสอง
ค่ะ
สาขาที่สองอยู่ที่รามอินทราซอยสามสิบสี่ช่องทางการติดต่อก็จะเป็น YouTube ครับ scdautoseats
อือหือ
อ่าหรือแม้แม้กระทั่งเป็นเว็บไซต์ครับเว็บไซต์ scdautoseats เลยหรือแม้กระทั่งช่องทางทาง ไลน์ แอดต่างๆอีกมากมายครับที่เราได้ลงไว้ข้างล่างนี้
วันนี้ขอบคุณพี่สุชาติมากๆเลย รวมไปถึงขอบคุณลูกค้าทุกท่าน แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะคะ ใครที่อยากมาเจอเราก็สามารถเข้ามาเจอเจอกันได้ค่ะ ที่ในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสอง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ